สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายป่วง อ่า มาบ้าน ป๋าสุขุมคิดฮอดแฮง <laughs> คิดฮอดแฮงบ่เห็นกันสองมื้อก็เลยพาหม่อมน้องอยู่บ้านมาสันข้าว พาเพิ่นไปเข้าปริวาสอยู่บ้านอุปราชตำบลท่าสองคอนสารคาม เลยพามาแวะป๋าสุขุม มาสันเพลอยู่นี่ อ่า กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ กำลังกุลีกุจอเฮ็ดแนวกิน อันนี้ก็หม่อมน้อง อยู่บ้านไผ่พุ่นล่ะ กำลังตำทั่วจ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 ั่วอยู่ มื้อแลงว่าสิไปย่างงานไหม ว่าสิไปถวายอั่นทำบุญ ถวายน้ำปานะ ก็เลยให้หม่อมไป หาข้อมูลให้ก่อน หาข้อมูลให้ก่อนว่า ต้องไปแบบใดถวายแบบใดไปติดต่อผู้ใดได้ จั่งสิโทรถามแล้วจั่งสิ มื้อรุนจั่งสิพากันไปเฮ็ดแต่มื้อแลงให้เลาไปศึกษาก่อน หาสันข้าวไกลแท้เดะ พาย่างไปเบิ่ง ป๋าสุขุม
เอาลงมาไปหันนะ
นี่ครัว
เดี๋ยวจะให้ตู้เย็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำมาฮอดบ้าน
กำลัง จัดแจง เอาเพี้ยนให้ หลวงพ่อเพิ่นพี่น้อง
ได้ได้อิหยัง
นี่คือต้ม เครื่องในไอ้ต้ม ขาข้อหมูต้มยำขาข้อหมู
ต้ม ต้มขาคอหมู โอ้
เราอยู่อันนั้นขอโทษ
ฝีมือ
ฝีมือผู้ใด
มือข่อย
<laughs> ฝีมือป๋าสุขุม อันนี้แม่บ้าน แม่บ้านป๋า นี่ผู้ใดบุญเนี่ย
น้องไผ่
อาอาน้องไฟ
<laughs> ตำบักทั่วปีแต่
ตัวอย่างพุ่นแหละ
ทั่วตลาด
ทั่วตลาด
นี่ ลวกผัก
เฮ็ดใจเย็นก็ได้ดอก บ่ บ่เที่ยงง่ายดอก
เราบอกว่าจังไดเลยเราทันเลยฉันนอนเล่นอยู่ว่าหัน
<laughs>
ก็ได้บอกเว้ย
โทรบอกแล้ววังไปส่งหม่อมแล้วออกมาเลยโทรบอกป๋า
เราบอกว่าจังได
นี่ราชโอรส
เออจะได้ใช่นี่
ของป๋าสุขุม อันนี้ผู้ใดนี่ผู้ผู้น้อยผู้ใหญ่
อันนี้ผู้น้อยครับผม
ผู้น้อยครับ คือพอให้
นี่เจอกันอย่างอยู่ เจน เจ้าให้คอยโอนมาในบัญชีเด้
เฮียน ป๋าสุขุม พี่น้องหลายคนสิเห็นไปนอแล้วเห็นแล้วแหละแล้วป๋าเราถ่ายลง
ยิงจริงว่าทางไปสักเสีย
ช่องเราแล้ว บ้านสวนพี่น้องบ้านสวน
ไปถ้าได้ถาม
ต้นไม้ร่มรื่นดี
โอนให้คอยว่าบ่แล้ว
อันอันนี้ผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้กลาง
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่
ครับผม
บ้านฝาแฝด
แปดครับ แล้วไปกำมาได้
แฝดแต่
ครับ
เอาไง
เออเดี๋ยวคอยโอนให้
อืม อันมื้อนั้นผู้หญิงเป็นผู้ใดซั่น
หลายอย่างเลยเป็นทีมเราคอยเรียกหลาย ลูก ลูกไผ่ครับลูกไผ่
อ๋อ
ลูกไผ่แล้วครับ ผู้หน่อยครับ
อ๋อมื้อมื้อไปหมอชิดน่ะ
ครับ
อืม
เออเดี๋ยวคอยโอนให้คอยเงียบไปซื้อดิคอยจะได้ไปซื้อแต่ว่าจะถามจะเส้นโซ่เลยล่ะ
เลาะเบิ่งสวนเลาะเบิ่งสวน หลายหลายอย่างแล้วปลูกไว้ เป็นต้น มะนาวป่ามะนาวสวนมะนาว มีใบกะเพรา บ้านเฮาเอิ้นผักอีตูไทยเลยนี่นี่ อีตูไทย ใส่ขัวหนู โอ้ยายป่วงซื้อหนูไว้เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดกินซ้ำ พุ่นไก่ก็หลายพี่น้อง อยากหยาบหยาบอยู่พุ่นน่ะ อืม ว่าบักมี่ไหม เดี๋ยวมาดกกระดกกระเดีย ต้นต่ำๆหนึ่ง มะพร้าวน้ำหอม หลายหลายอย่างป๊าดกล้วยอีหยังนี่ ขอนอขอแนวกันนะ นั่นน่ะ กล้วยพันธุ์ใดวะ นอกันหลาย บ่ใหญ่ออกไปวะ นี่กล้วยพี่น้องกล้วยหยังวะ หน่วยใหญ่ให้ ว่ามะขามป้อม ขามป้อม เออขามป้อมมีอยู่กับพาเฮาซื้อเด้ ว่าไงนี่ ว่าดกเต็มต้นอยู่ โอ้ แล้วก็บ่ลงใบดองมา ขามป้อมพี่น้องขามป้อม อือหือ แค่เตี้ย หมักเน่าบ่มีในเลย ขามเทศหวาน นี่ ขามเทศใหญ่ ประคำแปรบ้านเฮาเลยพี่น้อง ผักย่างอ่างหญ้าโอ้ยหลายหลายหลาย หอมเปรย์ โอ้มีแต่แนวแบบ ไม่ได้ซื้อได้หาเลยเนี่ย คักคักนี่วะ <laughs> ยังก็งงเงี้ยงงเงี้ยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเล่นตลาดโกสุมก่อน
โอ้ผมก็ขาด
กำลังพากันจัดสำรับมาถวายเพลพี่น้อง เอา แล้วแล้วไปแล้วแล้ว เอาพี่น้อง คลิปนี้ไปสักนี้สักวันเดี๋ยวคลิปหน้า พามันไปยังตลาดโกสุมจังสิถ่ายยังหลายๆอย่างให้เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นไปเปลี่ยนหน้าจอ ให้อ้ายว่าซั่นหน้าจออ้ายแตก คลิปหน้าพบกันใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงทุกทุกคนสวัสดีครับ